ก็สวัสดีสำหรับทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม Happy New Year สำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยถ้าสถานการณ์ที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นที่หน้าจออยู่เนี่ยผมเปิดเว็บของ Coin Market Cap ขึ้นมาอยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคุณจะเห็นว่าราคาของ Bitcoin ในปัจจุบันนะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย นะครับโดยประมาณนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงสุดสัปดาห์ของปีใหม่เนาะจะเห็นว่าราคามันร่วงลงมาอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง และปัจจุบันนี้ Market Cap นะครับก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเหรียญ cryptocurrency ทั้งหมดเลยนะ ตัวเลขจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น ล้านนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้คือสเกลที่ใหญ่ที่สุด ส่วนอันดับสองเนี่ยจะเป็น Ethereum นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านนั่นเองนะครับ แล้วในช่วง volume ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า volume เนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบ Market Cap ทั้งหมดเลยนะครับ Market Cap ถัดมานะครับจาก Bitcoin เนี่ยจะเป็น Ethereum นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส ดี ที ซึ่งเป็น Stable Coin นะครับ แล้วก็ต่อด้วย ยู เอส ดี ซี แล้วก็ บี เอ็น บี นะครับ ก็คือเหรียญ Binance ตรงนี้นั่นเองนะครับ และส่วนที่ค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ก็คือว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าราคาของ Bitcoin นะครับร่วงต่ำลงมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนติดตามผมในช่อง Ball Happiness Investor กันโดยตลอดคุณก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าราคาของ Bitcoin มันร่วงมาตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันผมอยากจะบอกคุณว่ามันอาจจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้อยู่ก็เป็นไปได้ นั่นคืออะไรก็มาดูกันเลยครับ นี่ครับในส่วนของกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin ตรงนี้ ผมเปิดในส่วนของกราฟแท่งเลยนะครับ ให้มันเป็นแบบว่า bar chart ขึ้นมานะครับ ใช้ สิบสอง เดือนตรงนี้เนาะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย ถ้าคุณจำได้ผมบอกว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยมันเกิดจาก pattern ตรงนี้นะครับ ที่มันเกิดสัญญาณของ Bearish Engulfing แต่ถ้าเกิดว่าพอเรามาดูในส่วนของ bar chart เนี่ยลองมาสังเกตดีๆนะ ถ้าผมนับว่านี่คือแท่งที่หนึ่ง แท่งที่สอง แท่งที่สาม แท่งที่สี่ แล้วจะเห็น Bitcoin เกิดสีแดงหนึ่งแท่ง การที่เกิดสีแดงตรงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เกิดการร่วงลงทั้งปีนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นเกิดการนับหนึ่งใหม่ นับสองใหม่ นับสามใหม่นะครับ แล้วก็ร่วงลงมา พูดง่ายประมาณ สามถึงสี่ แท่งนะครับ จะเกิดการเขียวเกิดขึ้น สามถึงสี่ แท่ง แล้วก็ร่วงลงมาเป็นสีแดงหนึ่งแท่งทั้งปี ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นไปหนึ่ง ขึ้นไปสอง ขึ้นไปสาม แล้วก็ร่วงลงมาปีที่แล้วทั้งปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีโอกาสที่อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ ที่ราคาของ Bitcoin ต่อจากนี้โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพัน ศูนย์สองห้า คุณอาจจะได้เห็นราคาของ Bitcoin ที่เรียกได้ว่าพุ่งขึ้น สาม ปีต่อเนื่อง แต่ต้องขอเน้นย้ำนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง นี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะ เพราะฉะนั้นคุณควรต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับผม ยิ่งไปกว่านั้นครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมมองเห็นในกราฟมัน พอผมซอยย่อยลงมาในกราฟมันเนี่ยนะผมทำการตีเส้น trend line ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่า bitcoin เนี่ยตอนที่มันเกิดการร่วงลงนะครับ แล้วมาชนเส้น trend line ตรงนี้นะครับ มันก็จะเกิดการดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปเนาะ แล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้ชนเส้น trend line อีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีไส้เทียนนะครับที่ทะลุแลบออกมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเกิดการดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมนะที่เราเห็นว่าเออกราฟตรงนี้เนี่ยมันอาจอาจจะเกิดการขึ้น ผมก็ยังมองว่ามันมีโอกาสที่อาจจะร่วงลงในช่วงประมาณครึ่งปีแรกตรงนี้ก็เป็นไปได้นะเออคือเกิดการร่วงลงอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ก็ต้องมาคอยจับตามองกันต่อไป แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตว่าเวลาที่มันร่วงลงมาสิ่งที่ตามมาคือราคาปิดเนี่ยมันจะไม่ได้ทะลุเกินแนวของแนวรับตรงนี้ของเส้น trend line ที่ผมตีลงมา ซึ่งถ้าเกิดผมตีตรงนี้ลงมาอีกสักประมาณ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนเต็มที่ ห้า เดือนอ่ะโดยประมาณเนาะก็จะเห็นว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยอาจจะอยู่ก้นหลุมแล้วก็เป็นไปได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับซึ่งจุดปัจจุบันจุดที่ต่ำที่สุดที่เคยแตะลงมาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ถามว่าไส้เทียนมีโอกาสร่วงลงมาได้ไหมก็อาจจะร่วงลงมาได้นะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราลองมาดูนะครับสมมุติผมทำการวัดระยะตรงนี้ลงมานิดนึงเนาะปึ๊บเพื่อดูว่าเออไส้เทียนมันทะลุลงมาสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะเห็นว่าโอ้โหแม้จะชนราคาปิดแต่ไส้เทียนร่วงลงมาอีกประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้เลยนะดังนั้นเนี่ยผมเลยมองภาพว่าถ้าเกิดสมมติมันมาชนสักประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน แถวๆนี้เนาะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แล้วไส้เทียนร่วงลงมาสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับสักแถวๆนี้คุณอาจจะได้เห็นราคา Bitcoin ซัดไปถึงประมาณ แปดพัน เก้าพัน กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาจับตามองกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเลยมองภาพว่าในปีปีนี้เนี่ยเอ่อถ้าคุณเป็นสาย holder เนี่ยคุณอาจจะต้องเตรียมกระสุนของคุณรอเอาไว้ให้ดีแต่ถ้าคุณเป็นสายที่แบบว่าเอ่อ speculator นะครับเน้นเน้นการเก็งกำไรเนี่ยก็อาจจะต้องดูเป็นรอบๆในระยะสั้นแล้วก็ตั้ง take profit กับ stop loss กันให้ดีด้วยเช่นเดียวกัน แต่แน่นอนนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอผมเปิดกราฟ week ตรงนี้เกิดขึ้นคุณจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มเข้าสู่เดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนของ pivot point นั่นเองใน pivot point เนี่ยค่า low มันบอกเอาไว้นะว่าราคาของ Bitcoin นะครับตอนเดือนมกรานี้อาจจะวิ่งอยู่ต่ำๆเนี่ยสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน ก็เป็นไปได้ในขณะที่ค่าเฉลี่ยที่เขาประเมินเอาไว้จะอยู่สักประมาณ หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ซึ่งดูเหมือนว่าแนวโน้มเต็มที่เนี่ยเออสองเส้นนี้ที่เป็นค่า high ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ราคาของ Bitcoin ในช่วงเดือนมกราอาจจะวิ่ง sideway อยู่สักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ซึ่งตรงนี้เราคงต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับในกราฟ week ตรงนี้เนี่ยผมเปิดในส่วนของ Indicator Bitcoin สามห้าศูนย์ ดี เอ็ม เอ นะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เส้นสีส้มตรงนี้นะครับมันทะลุตัดเส้นสีเขียวเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงนะครับที่ราคา Bitcoin จะพุ่งไปที่จุดสูงสุดนั่นเองนะครับแต่ถามว่ามันไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่สิ่งสำคัญคือจังหวะที่เส้นสีส้มร่วงลงมาเนี่ยนั่นก็เป็นแนวโน้มจุดที่เราควรต้องพิจารณานะครับว่าจุดจุดนั้นคือจุดที่คุณอาจจะพิจารณาเข้าซื้อก็เป็นไปได้ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันคือจุดต่ำสุดนะ แต่มันคือจุดที่มีโอกาสที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยจะเข้าสู่ช่วงประมาณที่เรียกได้ว่าทำให้คุณได้เปรียบนั่นเอง เพราะถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ตอนที่มันตัดลงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าราคา Bitcoin ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะ แต่จุดตรงนั้นเนี่ยพอมันแนวสีส้มตัดทะลุเส้นสีเขียวปุ๊บจะเห็นว่ามันเกิดการยกขึ้นไปแล้วนิดนึงนะครับผม ซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสถ้าคุณเข้าซื้อตรงนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสกลับตัว พอมันดีดตรงนี้สูงขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแนวโน้มของมันก็กำลังบอกว่ามีโอกาสจะเข้าสู่จุดสูงสุดแล้วนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยในภาพปัจจุบันที่ผมมองเห็นผมก็เลยมองภาพว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin มันเกิดการร่วงลงมาเนาะ ซึ่งดูเหมือนว่ามีโอกาส ผมใช้คำว่ามีโอกาสนะครับที่จุดสีแดงตรงนี้อาจจะเป็นจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมาคอยดูกันต่อไป แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีส้มตรงนี้เริ่มตัดทะลุลงเส้นสีเขียว นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในการเข้าซื้อก็เป็นไปได้นะครับ และนอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าวันนี้คุณดูสัญญาณในส่วนของ Indicator ซี ดี ซี Action Zone นะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้ ซี ดี ซี Action Zone ในปัจจุบันที่กราฟ Week นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยณจุดปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยล่าสุดเพิ่งเกิดการกลัวในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาเนาะก็เป็นช่วง Sell in May เกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกราฟมันก็มีการทำท่าจะดีดตัวขึ้นไปเนาะแต่สุดท้ายมันก็ยังนิ่งๆนะวิ่งอยู่ประมาณแถวๆโซน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็เส้นแนว ซี ดี ซี ตอนนี้เนี่ยยังเป็นสัญญาณที่บอกว่ายังไม่ควรเข้าซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมก็อาจจะรอจังหวะเพิ่มเติมกันต่อไป และนอกเหนือไปจากนี้นะครับ ถ้าคุณมาดูในส่วนของกราฟ Day นะครับของ Bitcoin สามห้าศูนย์ ดี เอ็ม เอ ผมก็เคยพูดไว้อย่างชัดเจนนะว่ามีความเป็นไปได้นะครับ เราใช้คำว่ามีความเป็นไปได้ที่ว่า Bitcoin เนี่ยทุกครั้งที่มันมาแตะเส้นสีขาวเนาะตรงนี้นะครับอ่าอาจจะมีการทะลุลงมาก็เป็นไปได้นะ แต่ตอนที่แตะเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จุดจุดนั้นจะเป็นจุดต่ำสุดนั่นเอง แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำสุดซะทีเดียวนะ เพราะอันนี้คือแนวเส้นสีขาวใช่ไหมครับเนี่ยของ indicator ของ Bitcoin สามห้าศูนย์ ดี เอ็ม เอ ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการร่วงลงมาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยถึงได้บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ลงมาแตะอ่าซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะ ร่วงที่จุดต่ำสุด แต่ในรอบนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเกิดการร่วงลงมาแตะแล้วนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยราคาของ Bitcoin ก็ยังร่วงลงมาได้อีกนั่นเองนะครับ จากประมาณตอนนั้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ใช่ป่ะ ก็ร่วงลงมาล่าสุดคือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จริงๆวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณดูจาก Bitcoin สามร้อยห้าสิบ ดี เอ็ม เอ เนี่ย ทุกครั้งที่เส้นสีส้มมีการตัดลงเนี่ย คุณอาจจะเก็บเข้าซื้อ หนึ่ง ไม้ก็เป็นไปได้ ซึ่งจังหวะนี้คุณจะเห็นว่าคุณก็จะได้เก็บ หนึ่ง ไม้เนาะสักประมาณ สาม ยู เอส นะครับ จังหวะที่สองคือจังหวะที่กราฟเนี่ยมันมาแตะเส้นสีขาวเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าไม้นี้จะอยู่ประมาณ สอง ยู เอส นะครับ ครั้งนี้คือครั้งที่สามก็แตะอีกทีนะครับประมาณ สอง ยู เอส ก็เก็บเพิ่มนะครับ แล้วอีกทีเนี่ยเก็บเมื่อไหร่ก็ตอนที่เส้นสีส้มตัดทะลุเส้นสีแดงลงมา ก็คือทุกครั้งที่สีส้มตัดทะลุลงปุ๊บเนี่ยให้คุณเก็บเข้าซื้อได้ หรือลงมาแตะเส้นสีขาวคุณสามารถเก็บเข้าซื้อได้ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าต้นทุนของคุณ สี่ ไม้เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่สักประมาณแบบสองสาม สองสาม แถวๆนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมันตัดขึ้นปุ๊บเนี่ยให้คุณเข้าใจเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้าซื้อแล้ว แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเริ่มตัดเส้นสีเขียวขึ้นไปเนี่ยให้พิจารณาเลยนะครับว่าจุดจุดนั้นมีแนวโน้มจะเป็นจุดสูงสุด ซึ่งถ้าเกิดค่าเฉลี่ยของคุณไม้แรกเนี่ยอยู่สักประมาณ สองสาม สองสาม แถวๆนี้เนาะคุณจะเห็นว่าคุณจะได้ขายออกแน่ๆสักประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณสังเกตต่อนะครับจังหวะนี้ครับเส้นสีส้มตัดเส้นสีเขียวคุณควรจะเก็บเข้าซื้อคุณจะได้ต้นทุนสักประมาณร้อยนึกออกไหมพอคุณได้ต้นทุนสักประมาณร้อยคุณมารอขายจังหวะนี้เลยนะครับนี่ครับก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเนี่ยเห็นปะคุณก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำตรงนี้ครับเส้นสีส้มตัดทะลุเส้นสีเขียวลงมาครับคุณก็เก็บเข้าซื้อโซนๆประมาณนี้คุณจะได้ต้นทุนสักห้าร้อยห้าสิบจากนั้นเนี่ยเส้นสีส้มมาตัดทะลุเส้นสีแดงตรงนี้ลงมาครับจากห้าร้อยห้าสิบคุณจะได้ต้นทุนสักประมาณสามร้อยแปดสิบสี่ผมตีเลขตรงกลางก็เฉลี่ยสักสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะแล้วก็พอตรงนี้ครับแท่งเทียนมาแตะเส้นสีขาวตรงนี้ครับคุณก็ทำการเข้าซื้ออีกหนึ่งรอบนะครับก็จะได้ราคาสองร้อยนะสองร้อย สี่ร้อย แล้วก็ห้าร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่าหลังจากนั้นมันเกิดการตัดขึ้นแสดงว่าค่าเฉลี่ยของคุณเนี่ยถ้าคุณรวมๆกันเอาสองร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับเก้าร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หารสามต้นทุนเฉลี่ยคุณจะอยู่สักประมาณสามร้อยนะแล้วถามว่าไปขายเมื่อไหร่ก็รอเส้นสีส้มครับตัดทะลุเส้นสีเขียวขึ้นไปนั่นเองก็จะเห็นว่านี่ครับคือจุดแถวๆนี้อ่าต้นทุนของคุณตะกี้เราบอกว่าประมาณสามร้อยแต่คุณจะได้ขายเกือบ สองหมื่น เห็นปะก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเส้นสีส้มตัดทะลุลงเส้นสีเขียวตรงนี้แปลว่าคุณควรจะเก็บเข้าซื้อสักไม้หนึ่งช่วงประมาณ แปดพัน เห็นไหมจากนั้นเนี่ยเส้นสีส้มตัดทะลุเส้นสีแดงตรงนี้ลงมาคุณก็จะได้เก็บอีกตอนประมาณ ห้าพันแปดร้อย ผมตีเลขกลมๆ หกพัน เนาะพูดง่ายๆคุณเก็บไม้แรก แปดพัน แล้วไม้ที่สองคุณเก็บตอน หกพัน ไม้ที่สามคุณเห็นว่ามันลงมาแตะตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับตอนสักประมาณ สามพันห้าร้อย นะไม้ที่สามไปแล้วนะครับไม้ที่สี่มาแตะตรงนี้ครับอีก สามพัน นะไม้ที่ห้ามาแตะตรงนี้อีกสักประมาณ สามพันหนึ่งร้อย เนาะผมตีเลขกลมๆแถวๆนี้เฉลี่ยเนี่ยสักประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย รวมๆกันตรงนี้สัก เก้าพัน เก้าพัน เนี่ยตอนที่คุณตัดสีเขียวตรงนี้ลงมาเท่าไหร่นะ แปดพันห้าร้อย ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตอนที่ตัดสีส้มตัดสีแดงตรงนี้ลงมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บวกอีกสักประมาณ หกพัน ก็จะประมาณ ส สองหมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ยถ้าคุณหารเฉลี่ยห้าไม้ใช่ไหมในการเข้าซื้อก็คือห้าจุดเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยของคุณน่าจะอยู่สักประมาณ สี่พัน สี่พันหกร้อย โดยประมาณนะผมตีเลขกลมๆสัก ห้าพัน แล้วกันเนาะจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าพอสีส้มตัดตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับบางคนบอกเฮ้ยแล้วมีจังหวะให้ซื้ออีกไหมคุณจะเห็นว่านี่ครับสีส้มตัดสีแดงลงมาโซนแถวๆนี้พอดีเลยเนื้อออกปะคือมันเจอพิษโควิดนั่นเองซึ่งต้นทุนของคุณจะได้เก็บอีกสักประมาณ แปดพัน เนื้อออกปะเมื่อกี้เราบอก สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับแล้วคุณบวกอีก แปดพัน เข้าไปนี่ผมใช้ตัวเลขโดยประมาณนะบวกอีกสัก แปดพันห้าร้อย เข้าไปนะคุณจะได้ต้นทุนเฉลี่ย สามหมื่นสองพัน คุณซื้อไปหกไม้ต้นทุนเฉลี่ยคุณจะอยู่สักประมาณ ห้าพันสามร้อย เนื้อออกปะพอตรงนี้ตัดขึ้นปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับจนกระทั่งมันตัดจุดสีเขียวตรงนี้ขึ้นมาคุณจะเห็นว่าคุณอาจจะได้ขายแถวๆนี้เลยนะครับจากต้นทุนเฉลี่ย ห้าพันสามร้อย คุณได้ขาย หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะก็กำไรสิบเท่าอ่ะเห็นปะเออมันมีจังหวะบางคนอาจจะสงสัยแล้วฉันจะไป ซื้ออีกทีเมื่อไหร่ก็ตอนที่คุณขายไปแล้วเนี่ยตรงนี้ครับเออมันเริ่มตัดทะลุลงมาแถวๆนี้จะเห็นว่าต้นทุนจะสูงนิดนึงเนาะประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ผมตีเลขกลมๆ ห้าหมื่นห้าพัน นะซึ่งถือว่าสูงพอสมควรจากนั้นเนี่ยตรงนี้สีส้มตัดสีแดงลงมาแถวๆนี้ครับก็จะเห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยของคุณจะอยู่สักประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นี่คือไม้ที่สองนะอ่าจากนั้นปุ๊บจะเห็นว่ามันมีการแตะตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับอีกประมาณโซน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ใช่ป่ะอ่ะผมตีเลขกลมๆสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วกันเท่ากับว่าคุณได้ซื้อสามไม้นะพอคุณซื้อสามไม้ต้นทุนเฉลี่ยของคุณจะอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เห็นไหมจะเห็นว่าผมไม่ได้บอกว่าต้นทุนที่คุณจะได้มันจะสวยที่สุดแต่ถ้าคุณเฉลี่ยดีๆมันก็จะมีโอกาสบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหตั้ง สามหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้เนี่ยมันมันก็ยังติดดอยอยู่นะโค้ชบอลก็ไม่เป็นไรนี่ครับเพราะถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นสาย holder และ plan ถือครองในรูปแบบระยะยาวอยู่แล้วเนี่ยผมก็มองว่าก็แค่รอครับโดยเฉพาะอย่างปีนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เราให้คุณดูกราฟในส่วนของสิบสองเดือนเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสอยู่นะเพียงแค่คุณต้องอดทนใจเย็นๆให้มากพอเพราะอย่าลืมนะต้นทุนของคุณที่ สามหมื่นเจ็ดพัน มันก็ดีกว่าการที่คุณมีต้นทุนสักประมาณ หกหมื่นเก้าพัน จริงไหมและแน่นอนครับถ้าเรามองที่กราฟ day เนี่ยกราฟ day มันก็จะสะท้อนอย่างชัดเจนนะว่า ซี ดี ซี Action Zone ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณนะให้คุณเข้าซื้อสำหรับผมนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ ซี ดี ซี Action Zone เนี่ยผมว่าคุณไปมองที่กราฟ Week อาจจะทำให้คุณปลอดภัยมากกว่าเพราะถ้าคุณสังเกตดีๆนะในกราฟ Day เนี่ยมันเกิดการหลอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะตั้งแต่ตรงเนี้ยครับเห็นปะโซนสีเขียวเนี่ยหลอกให้ร่วงลงมาตรงนี้ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ร่วงลงมาอีกแล้วตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ร่วงอีกแล้วเห็นปะตรงนี้ขึ้นมาร่วงอีกแล้วพูดง่ายๆทั้งปีสองพันยี่สิบสองนะครับตรงนี้หลอกให้ขึ้นไปแล้วก็ร่วงตรงนี้ก็ขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ร่วงอีกแล้วดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองภาพว่าเพื่อความปลอดภัยของคุณนะการใช้ ซี ดี ซี Action Zone ด้วยกราฟ Week เนี่ยน่าจะทำให้คุณปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับผมแต่ถ้าคุณประเมินจากสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้โดยรวมคุณก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีโอกาสนะครับสำหรับตัว Bitcoin ตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปปรับกับกลยุทธ์ของคุณกันต่อไปนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ ได้ด้วยนะครับ และอย่าลืมแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะ เพื่อทำให้ช่อง Ball Happiness Investor นะมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น Subscribe โดยเร็ววันจะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ และสำหรับใครที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้คลาสกับผมนะครับ คุณสามารถทักเข้าไปในที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมแปะเอาไว้ด้านใต้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ปัจจุบันนี้นะครับผมมีทำกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับตามหน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นตรงนี้เลยนะครับซึ่งกลุ่มทั้งสามกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าคุณสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับโดยภาพทางซ้ายสุดนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่ยังบริหารจัดการเงินได้ไม่ดีอยากจะเอาแนวคิดบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ในชีวิตของคุณสามารถเข้ามาที่กลุ่มด้านซ้ายนี้กลุ่มตรงกลางที่คุณเห็นนะครับจะเป็นกลุ่มที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของความลับทางการเงินนะครับรวมไปถึงข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกหรือว่ามีผลต่อสินทรัพย์ของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็น cryptocurrency นะครับทองคำหรือว่าอื่นๆและกลุ่มสุดท้ายที่ด้านขวานะครับก็จะพูดถึงหุ้นไทยโดยเฉพาะใครก็ตามที่คุณเป็นมือใหม่หรือว่าคุณอาจจะเป็นมือเก่านะแต่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือถ้าคุณสนใจอยากสแกนทั้งสามกลุ่มได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับกลุ่มตรงนี้เข้ามาได้ฟรีเลย
เราหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ผมลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ